สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คิดถึงกันหรือเปล่า หลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปนานเลย stream แต่อย่างเดียว ผมเลยคิดว่าเราจะมาทำคลิปดีกว่า ไม่อยากให้ช่องนั้นเงียบ หรือแบบช่องมันมีแต่ stream เนาะอยากให้มันมีคลิปขึ้นมาบ้าง ยังไงผมก็ต้องกราบขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ใครรอดูคลิปผมนะครับ แต่ไม่ชอบการดู stream ของผมนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมมาทำคลิปให้แล้วเอาล่ะทุกคนเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากงั้นเราไปรับชมบรรยากาศในคลิปกันเลยดีกว่าไปกันเลย เข้ามาปะเนี่ยเข้ามาดีเอ้ยเข้ามาทีสวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับน้อง
เฮ้ยคิดถึงจุง
แปลกนะเนี่ย
แปลกเลย
stream ไม่ stream เชิญมางี้แปลกนะเนี่ย
แปลกตรงไหนอะไม่แปลก
แปลกชัดๆใครมองก็ว่าแปลกอะ
แค่อยากจะบอกว่าคิดถึงเอง ไม่แปลกกดเลยดีกว่าไม่พูดทำเพลงอะไรเยอะ
ลอง ไม่นี่คือไม่แปลกตรงไหนอะ
ไม่แปลกทุกตรง
<chuckles> ไม่จริงเลยอันเนี้ย
ก็บอกว่าคิดถึงไงไม่ได้หรอ
กดโหมดธรรมดาดิ
ลงแรงนี่แหละพอดีเราตึงอะไรเงี้ย
ตึงเหมือนไก่
เฮ้ยไก่เหมือนตึง
เฮ้ย
ง้างมัดต่อยแม่ง
แต่ไม่ตึงเหมือนไก่แต่ไม่ใช่ไก่ที่ตึงไม่รู้
อะไรอ่ะอะไรครับที่รัก
คนผิดคือคนที่ไม่รู้คนที่ไม่รู้คือคนที่ไม่ผิด
กูไม่ผิด
กูก็ไม่ผิด
กูไม่ผิด
มึงผิดกูไม่ผิด
กูไม่ผิด
กูก็ไม่ผิด
กูไม่ผิด
กูก็ไม่ผิด
กูก็ไม่ผิด
โอเคมึงไม่ผิดกูไม่ผิดแล้วใครผิด
ไอ้นั่นผิดไอ้นั่นไงไอ้นั่นแหละเออไอ้นั่นแหละผิด
เออไอ้นั่นน่ะผิด
จริงๆใช่ใช่
จริงๆเราไม่ผิดไอ้นั่นน่ะผิด
ใช่เราไม่ผิด
จริงเพื่อน
ใช่ปะครับที่รัก
จริงครับเพื่อนรัก
อะไรต้องที่รักดิมาเพื่อนรักเลย
ไม่ครับ มันต้องเพื่อนรักครับอืม
โอเคโอเคก็ได้เพื่อนรัก
ไอ้ก๊อตจิขี้ก๊อป
อะไรครับผมก๊อตจิ
มาทีหลัง
8D
ผมเสือครับไม่ใช่ก๊อตจิ
เอ้าผมก็ได้ว่าคุณก๊อตจินี่ ตรงไหนครับน้อง
สู้สมรภูมิหืม
อ่ะให้นำโดดเลยดีกว่า
โอเคครับเบบี
ไปบีเลยครับต้องเรียกว่าผัวดิ
โอ้ยไม่เอาหรอกไอ้คนไม่มี
อะไรอ่ะตอนนั้นยังเรียกเราว่าผัวเลย
ตอนนั้นกับตอนนี้ไม่เหมือนกันเหมือนเมื่อวานกับวันเนี้ยเหมือนกันเปล่า
เหมือน
ไม่เหมือนกันไม่เหมือน
รักเรายังเหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่ครับรักเรามันเก่าไปแล้ว
โทษทีเราไม่เคยรักกันนะดิ
เออ <chuckles> เออจำไว้พูดอย่างเงี้ยแหละ
เอาขอโทษครับที่รักเขาผิดไปแล้วไม่โกรธเขานะโอเคว่า
อืม นะครับไม่โกรธไม่โกรธ
ไม่โกรธเขาจริงเหรอ
อืมเป็นไรกันถึงโกรธ
แหม <laughs> เอาดี
เฮ้ยแล้วเก็บหมดเลยอะ
ขโมยปืน
<chuckles> นิสัยไม่ดีว่ะ
ขโมยปืนครับโทษที
อืมน่าเบื่อไอ้คนไม่มีใจ
ตัวเองหรือเปล่าครับที่ไม่มีใจครับที่รัก
หืออย่ามาเรียกครับกระดากหู
เอ้ยโอ้โหแรงได้ครับกระบือ
<chuckles> มันกระดากหูครับ
เรียกที่รักไม่ชอบใช่ไหมเมียจ๋า
อืมนะครับคุยก็แทบไม่ได้คุยกัน
อะไรอ่ะเอาเราก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิมไม่ได้หรอ
นะครับเจ้าหมดสิทธิ์แล้ว
อะไรอ่ะ หรือมีคนเข้ามา
มีเป็นร้อยเลยอะ
เฮ้ยน้องยายาสวยขนาดเนี้ยเราต้องต่อคิวหรือเปล่า
ไม่ต้องต่อหรอกถ้าการันสวยมากพออะ
อะไรที่สวยนะครับผมมันหล่อเท่อยู่แล้วถ้าเรื่องความสวยนี้ต้องให้เธอเต็มๆเลยนะคือประเด็นคือคิดถึงเราหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อืมไม่คิดถึงอะ
ทำไม
เพิ่ง stream ไปเมื่อวานทำไมจะคิดถึงอะ
อะไร
ฮะเมื่อวานยัง
อะไรอะ
stream ด้วยกันอยู่เลยทำไมต้องคิดถึง
ไม่ อันนั้นคือเมื่อวานก็บอกไปแล้วไม่ใช่หรอตัวเองเป็นคนพูดเองนี้ว่าแบบเมื่อวานก็คือเมื่อวาน
บอกว่าอะไร นะ
มันไม่เหมือนกัน
โอเค ยอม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 
เห็นว่า
เห็นว่า อืม
อะไรบูลลี่หรอ
หือบุลลีอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> ฮ่าฮ่า
<chuckles> ฮ่า ๆ ๆ ๆ
โอ้โหกินปากมาเต็มเลยอะ
อุ๊ย แรง ไม่เล่นด้วยแล้ว
โอ้ กอดหน่อยเดียวเมียจ๋ากอดหน่อย
อืม อย่าเข้าใกล้เหม็นกลิ่นตัว
ที่รักเขากอดหน่อยเดียวที่รักเขากอดหน่อย
เหม็นกลิ่นคนไม่ได้อาบน้ำ ไม่เอา อย่ามาเข้าใกล้
เธอครับเขากอดหน่อยเนาะ
อืม อย่าเข้าใกล้ ไปไปเลย
เธอก็ขอกอดหน่อย
เฮ้ยมีตัว ๆ ทำไม
ลาส มีคนลาสอะอะไรอะ
ลัช น่าเบื่อว่ะ โอ๊ย ไม่อยากเล่นด้วย
ไอแม่เยอะ
<chuckles> แม่ยุ
มีคนลาสอะเมื่อกี้จบละ
อืม ที่ลาสเลย
โหล่องไม่ลาสเต็มเต็มแบบผมยิงติดหัวแบบ100
งง
นัดอะ
ผมนี่แบบยิงติดหัว 1,000 นัดเลยอะ
เฮ้ยชัวร์เหรอ
เฮ้ย ชัวร์ ก่อนแชร์
<laughs> กินข้าวยังอะ
หือถามทำไมเป็นไรกันถึงถามอะ
กินข้าวยัง เอ้าก็ถามเฉยๆไงว่าจะกินข้าวยัง
ไม่ครับ ต้องเป็นแบบ ต้องเป็นแฟนกันถึงค่อยถามครับ
เฮ้ยอะไรอะเป็นเพื่อนกันถามไม่ได้เหรอ
ถามไม่ได้ ๆ เพื่อนคือเพื่อน เพื่อนไม่มีสิทธิ์ถาม
งั้นผัวถามไม่ได้เหรอเมียจ๋ากินข้าวยัง
อืมไม่มีครับ ไม่มีครับ มีแต่เมีย
เดท
เคยโดนเสือตะปบเปล่า
มาสินางเสือดาวนางเสือดาวแน่จริงก็มาสิไม่มีคนเลยอ่ะพอดีแบบผมตึงอะครับอยากโดนยิงอะไรเงี้ยอยากโดนยิงกลางใจมีใครมายิงก็เปล่า
ยัง อา เพราะ ไม่มีครับ
โอ้ย ได้อุตส่าห์วางมุกให้ละก็แบบไม่เล่นด้วยกันก็อย่างว่าแหละ
อย่างว่าอะไร คนที่แบบคุยอยู่ดี ๆ แล้วหายเนี่ย อย่างว่าอะไร
อะไรอะไรขอโทษได้ไหมครับที่รักแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ
ไม่ครับไม่ครับ ไม่ครับ ไม่ครับ
แล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ
ไม่ครับ
แล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ
No way
เป็นแฟนกับเขานะครับ
ไม่
ไม่อะไร
ไม่ไง ไม่เอา ไม่เป็น ไม่ยุ่ง
กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่ามีตัว
ลาสเนี่ย
ไม่ได้รัก
นิสัยไม่ดี ลาส
คิดถึงฉันไหมเวลาที่
ที่เธอ
เธอ ไม่ได้เจอกันกับฉัน
ไม่ได้เจอเอะอะ อึ อิ อุ เฮ้ย มีตัว
ก็ยิงสิ
อย่าลาสนะ
เอ้ย
โอ๊ย นิสัยไม่ดีว่ะ
เขาเรียกว่าวีรบุรุษนะสุดท้ายครับที่รัก
อืม ไม่ต้องมาเรียก ไปไกล ๆ เลยไป
โอเอคืนดีกันนะ
ไปไกล ๆ เลย
คืนดีกับเขานะ
No
คืนดีกับเขานะดีกันนะดีกันนะดีกันนะเดี๋ยวแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับเอ้ยอุตส่าห์ตั้งใจมาง้อแล้วเนี่ย
น่าเบื่อครับ ไม่ครับ โอ๊ยไป ไม่ครับไม่เล่นด้วยครับ
ไม่ครบ ไม่ครบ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 เอ้ยเชส
เหลือ 2 ไม่ครับ น้อยใจครับ ไม่เอาครับ
น้อยใจอะไรอ่ะ
ไม่ครับ
มีสิทธิ์น้อยใจด้วยหรอ
ใช่สิ ก็ไม่มีสิทธิ์ไง ทำไมอะ มีสิทธิ์กลับมาขอด้วยเหรอคะ
<laughs> เอ้ยขอโทษครับขอโทษครับที่รัก
ไม่ครับ ไม่เป็นครับ กระดากหูครับ
อุ้ยกระดาษโหแรงโพด
ไม่แรงครับ กระดากหู
ดีกันนะครับที่ลุก
ไม่ครับ ไม่ครับ
ที่ลุกที่ลุกที่ลุก
เจ้าไม่มีสิทธิ์นั้นแล้วครับ
ขอสิทธิ์แค่คิดถึงก็ได้
อืม
นะครับดีกันนะ
แค่คิดถึงเจ้ายังไม่มีสิทธิ์ เจ้ามันให้คนหลายใจ
บอไอมีแค่ใจเดียวสู
บ่ เจ้าอะหลายใจ
เมียน
บ่แม่นอืม
ไอมีแค่ใจเดียวนี่
มีโต มีโต มาดิ มีโต
ข่อยกำลังสิไปเย็นเย็น
ข่อยใจร้อน
อีกตัวใกล้ตายแล้ว
อยู่ไหน
อยู่ในใจเสมอ
อืมไม่อยู่ครับ อยู่ที่อื่นดีกว่า
<laughs> จำไว้ โอ้ยโดนยิง
ไอ้คนไม่มีใจ คนไม่มีใจอยู่ไปก็ไร้ค่า
เช็ด
จึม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 อุ๊ยข้างหน้ามีตัว
อุ้ยโคตรเยอะเลย ใช่
เยอะแยะเลย
มาแล้ว ดาวหนึ่งดาวสอง
โอ้โฮ
โอ้โห มันเยอะจังอะ โคตรเยอะเลย
โอ้ เป็นขบวนเลย
<laughs> มันเยอะจริงตรงเนี้ย
เฮ้ยไม่ครับงอนอยู่บอกไว้ก่อน
เสร็จไอ้การันหมด งอนไหมครับไม่งอน
ไม่ครับน้อยใจอยู่ครับ เออ เออ
เอ้ย
อ้าว
เอา อะไรอะบั๊กเหรอ เอ้า
ไม่รู้ไม่เล่นด้วยแล้วงอนน้อยใจ
บั๊กอะ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> บั๊กเลยวะเนี่ย
ตายเลย
มันตายแต่มันไม่อันนี้ให้อ่ะ
น่าเบื่อไปดีกว่า
อะไรไปไหนไม่ให้ไปเดี๋ยวดีกันนะดีกันนะครับกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ
ไม่ครับไม่ดี ไม่ครับไม่ดีนะครับ
นะครับ
ไม่เอาครับ
นะครับที่รักกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ
ไอ้คนที่หายไปก่อนไม่ต้องพูดครับ
สัญญาจะไม่หายละ
อืม
ก็ไม่ได้ไปไหนนี่ก็อยู่ด้วยกันตลอดนี่ก็อาจจะไม่ค่อยได้คุยเหมือนแต่ก่อนไงเราจะกลับมาคุยแล้วดีกันนะเขาขอโทษนะครับเขาขอโทษเขาผิดไปละสรุปดีกันนะเดี๋ยว
อืม อืม ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ ไม่เอาดีกว่า <chuckles>
อะไรอ่ะดีกันดีเดี๋ยว
ดีครับ
ดีไหมอะ
ไม่ดีครับ
พอแล้วพอแล้วเหนื่อยแล้วไม่งอแล้ว
เออแล้วแต่ไปแล้วน่าเบื่อ
เอา อะไรอ่ะออกตีหนีเฉยโอเคทุกคนยังไงเดี๋ยวผมขอตัวไปง้อก่อนนะครับฝากกดติดตามการง้อ EP 2ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนอย่าลืมดูล่ะ EP 2บ๊ายบาย